ข่าวแรกของเราก็คงเป็นเรื่องของครม.นะคะครม.นัดแรกในปี 2569 ก็มีหลายอย่างนะที่มีการเสนอเข้าไปเพื่อขอความเห็นชอบของครม.นะคะ
ค่ะก็การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะก็มีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานค่ะก็มีวาระสำคัญหลายด้านนะคะทางด้านกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยนะคะก็ได้เสนอให้ครม.เนี่ยพิจารณาดำเนินโครงการสินเชื่อนะคะชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 2568/69 นะคะตามมติของนบข.โดยปรับวงเงินสินเชื่อนะคะให้สอดคล้องกับราคาตลาดข้าวโลกนะคะในแต่ละชนิดพร้อมกับขยายระยะเวลาโครงการชดเชยดอกเบี้ยด้วยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวนะคะในการเก็บสต็อกออกไปอีก6เดือนและเตรียมมาตรการดูดซับผลผลิตข้าวส่วนเกินค่ะ
ในส่วนของกระทรวงคมนาคมก็เสนออนุมัติโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข9นะคะวงแหวนรอบนอกกรุงเทพด้านตะวันตกอะค่ะก็จะเป็นช่วงของบางบัวทองไปจนถึงบางปะอินในขณะที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะก็เสนอปรับหลักเกณฑ์โครงสร้างเป็นโครงสร้างสินเชื่อนะคะเป็นของ
ค่ะ
SME Green นะคะวงเงินอยู่ที่ 15,000 ล้านบาท
ค่ะ
เพื่อเป็นการไปสนับสนุนผู้ประกอบการนะคะแล้วนอกจากนี้ครม.ก็ยังรับทราบนะในเรื่องของวาระด้านการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะมีการปรับโครงสร้างหน่วยงานของรัฐรายงานด้านการเงินความร่วมมือด้านความมั่นคงชายแดนไทยลาวนะคะไทยลาวนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการประชุมนะคะที่คือเขาก็ยังคงทำงานปกติแหละต่อให้อยู่ในช่วงของการกำลังจะเลือกตั้งกันวันที่1แล้วก็วันที่8กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าก็ยังมีอำนาจในการที่จะดูแล นะคะบริหารจัดการบ้านเมืองอยู่เพียงแต่ว่าก็จะไม่ได้ไปยุ่งอะไรมากในเรื่องของงบประมาณนะคะก็จะได้เฉพาะในส่วนที่มันได้พูดคุยกันเอาไว้ก่อนหน้าที่จะมีการยุบสภาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามาติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยเพราะว่าช่วง 7 โมงเช้าที่ผ่านมาดูเหมือนว่าทางกัมพูชาเองก็ได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อเวลา 7:25 น.นะคะกัมพูชาได้ยิงเครื่องยิงลูกระเบิดค่ะบริเวณพื้นที่ช่องบกนะคะจังหวัดอุบลราชธานีด้านหน้าเนิน469ค่ะกำลังพลเราเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บ1นายอาการนะคะก็คือโดนสะเก็ดระเบิดขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการส่งกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ
ทางด้านของเลขาสมช.นะคะก็รอนายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณแต่ที่แน่ๆต้องเรียกประชุมค่ะประเมินสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
ค่ะก็ นายฉัตรชัยบางชวดนะคะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติก็ขอตรวจสอบถึงกรณีนะคะที่ทางกัมพูชาเนี่ยยิงปืนคอเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจนทำให้ทหารเนี่ยได้รับบาดเจ็บ1นายนะคะแต่ว่า ไม่ตอบนะคะว่าจะถึงขั้นตอนการฉีกข้อตกลงในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป ไทยกัมพูชาหรือว่า GBC หรือเปล่า แต่ย้ำนะคะว่าขอตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ แต่จะต้องมีการประชุมนะคะของสภาความมั่นคงแห่งชาติอีกครั้ง เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์นี้นะคะ พร้อมกับระบุนะคะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรนะคะ พร้อมย้ำว่าขอไปประเมินสถานการณ์ก่อน
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยต่อให้มีเรื่องของการหยุดยิงไปเนี่ยนะคะทางไทยเองก็เตรียมความพร้อมนะเพราะอย่างที่บอกเขาว่าเราก็ต้องดูความจริงใจของอีกฝ่ายด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่
ค่ะ
เราจะต้องทำเอาไว้ก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะรับสถานการณ์ในกรณีแบบนี้แหละถ้าเกิดไม่เป็นไปตามข้อตกลงขึ้นมาจะยังไงต่อไปต่อซึ่งเราก็ให้เชื่อมั่นนะในศักยภาพของทหารแล้วก็แผนยุทธวิธีต่างๆเนี่ยที่เตรียมรับมือเอาไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
อ่ะมาทางด้านของ แก๊งสแกมเมอร์ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่ามีการไปพบว่าฐานสแกมเมอร์เนี่ยเขาย้ายนะเพราะว่าที่ผ่านมาทั้งไทยทั้งจีนแล้วก็ทาง
ค่ะ
เมียนมาเนี่ยนะคะร่วมมือกันในการปราบปรามแล้วก็ดูเหมือนว่าการปราบปรามครั้งนี้ก็เลยทำให้เขามีการย้ายฐานไหนที่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยเขาก็ย้ายเข้าไปในกัมพูชาใช่ไหมห่างปอยเปตเนี่ยแค่50กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ศูนย์ต่อต้าน ด้านการฉ้อโกงออนไลน์นะคะหรือว่าศูนย์ ACSC ได้เปิดเผยผลการสืบสวนค่ะเขาพบนะคะว่าเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยได้ย้ายฐานปฏิบัติการไปตั้ง scam compound แห่งใหม่นะคะในเมืองมาลัยจังหวัดบันเจียนเมียนเตยที่ประเทศกัมพูชาค่ะห่างจากปอยเปตออกไปเนี่ยประมาณ50กิโลเมตรฐานดังกล่าวเนี่ยนะคะจะเป็นอาคาร2ชั้นแยกพื้นที่ทำงานและที่พักอาศัยค่ะก็ตั้งอยู่ใกล้กับอุทยานมาลัยนะคะแล้วก็ขยายตัวต่อเนื่อง ซึ่งมีชาวจีนนะคะเป็นผู้ควบคุมใช้แรงงานหลายสัญชาติเลยรวมมาถึงไทยด้วยนะคะเพื่อที่จะหลอกลวงเหยื่อทั่วโลก
มันก็เลยทำให้มองไงคะว่าการแก้ปัญหาแก๊งสแกมเมอร์มันไม่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นเพราะว่ามีการหลอกลวงคนทั่วโลกนั่นก็หมายถึงว่านานาชาติอาจจะต้องมาร่วมมือกันในการจัดการนะตรงไหนที่มันเป็นจุดที่พวกนี้จะไปรวมตัวกันอยู่เนี่ยก็ต้องไปจัดการใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ หลายๆประเทศเนี่ยก็ต้องเข้ามามีบทบาทมากกว่านี้นะคะไม่ควรจะให้ประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะประเทศไทยอ่ะที่จะไปลุยอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะไม่ใช่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเชื่อแน่นะคะว่าไอ้ปัญหาเนี่ยมันจะคลี่คลายได้นะคะถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ประเทศที่เป็นมหาอำนาจอ่ะโดยเฉพาะจีนเนี่ย นะคะเข้ามาแบบเต็มที่เลยอ่ะเพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้นะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะที่เป็นเจ้าของแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆเนี่ยมันก็มาจากจีนเทานั่นแหละ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเนื่องจากว่าคนจีนอ่ะเขาเป็นประเทศที่มี ทรัพยากรของผู้คนอ่ะเอาง่ายๆคือประชากรก็เป็นหลักหลายพันอ่ะ
อืม
4,000 กว่าล้านอ่ะ
ค่ะ ใช่
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะมันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะคะส่วนคนไม่ดีของเขาที่ออกมามากมายแล้วก็มาสร้างความเสียหายไปทั่วโลกเนี่ยอันนี้ทางจีนเองเขาก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วยที่จะจับแล้วก็กลับไปจัดการในประเทศเขาอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเรามาถึงราคาข้าวในบ้านเราดีกว่าต้องถือว่า ทำให้ราคาข้าวอ่ะดีดตัวขึ้นมานะดีดตัวดีขึ้นนะไม่ใช่ว่าลงนะดีดตัวดีขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูสักนิดหนึ่งว่าราคาเนี่ยจะอยู่กันที่สักเท่าไหร่นะคะ
ก็คือปัจจุบันนะคะราคาข้าวเปลือกขาวเนี่ยปรับสูงกว่า 8,000 บาทต่อตันนะคะขณะที่ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะจะอยู่ที่ 14,700 บาทถึง 16,100 บาทต่อตันและบางพื้นที่เนี่ยแตะระดับ 18,000 บาทต่อตันไปแล้วนะคะส่วนข้าวเปลือกปทุมธานีก็อยู่ที่ 8,000 ถึง 8,300 บาทต่อตันข้าวเปลือกเจ้าค่ะ 6,300 ถึง 7,200 บาทต่อตันและข้าวเหนียว 7,000 ถึง 10,000 บาทต่อตันนะคะ โดยข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ยก็ปรับสูงขึ้นเช่นกันนะคะ สูงสุดถึง 1,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้าปรับเพิ่มสูงสุด 400 บาทต่อตัน อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่ราคาเนี่ยปรับตัวดีขึ้น
ทีนี้กรมการค้าภายในก็ยังดำเนินมาตรการชะลอการขายนะโดยการเปิดจุดรับซื้อนอกพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบการรับซื้อสินค้าเกษตรที่สำคัญด้วยทั้งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังข้าวแล้วก็ปาล์มน้ำมันนะคะเพื่อป้องกันการกดราคาแล้วก็สร้างความเป็นธรรมให้กับเกษตรกรเราต้องยอมรับนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณสุภจีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์น่ะเธอขายของเก่งนะคะเราสามารถที่จะขายข้าวกับต่างชาติเนี่ยได้ในปริมาณที่สูงทีเดียวนะคะแล้วก็จะทำให้ประชาชนของเราโดยเฉพาะในกลุ่มของชาวนาเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้รับอะไรดีๆแบบเนี้ยนะคะเพราะว่าข้าวของเราเนี่ยเพราะว่าทางคุณสุภจีเนี่ยเขาดึงจุดขายของเราก็คือเนื่องจากว่าข้าวของเรามันมีหลายสายพันธุ์นะคะ
ใช่ ค่ะ
เราก็จะไม่ขายข้าวแค่เน้นปริมาณเท่านั้นแต่ว่าเราจะเน้นคุณภาพ
อืม
ถ้าเราเน้นคุณภาพเราจะสามารถอัพราคาขึ้นได้สูงนะคะสูงขึ้นมาได้แล้วเราจะอัพราคาได้อย่างไรข้าวนั้นต้องมีสตอรี่มีที่มาที่ไปอย่างเช่นถ้าเป็นข้าวกข43มันดีอย่างไรก็เป็นข้าวที่
ค่ะ
ดัชนีน้ำตาลมันต่ำใครอยากจะควบคุมน้ำหนักนะใครที่เคยเป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถกินข้าวตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าการสร้างสตอรี่ที่มาที่ไปนะคะของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแล้วก็ไปเจาะกลุ่มคนที่
ค่ะ
มีอันจะซื้อมีอันจะกินแบบเยอะๆเลยอย่างซาอุดิอาระเบียเขาก็สนใจใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทาง หลายๆประเทศที่เขาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพน่ะต่อให้เราขายราคาที่อัพขึ้นมาอีกแต่ถ้ามันมีเรื่องราวแล้วมันมีคุณประโยชน์ขนาดนี้นะคะมันก็ขายได้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคงต้องดูกันต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดีส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็หวังว่าปีหน้านี่น่าจะปีนี้นะคะก็น่าจะมีข่าวดีอีกเกี่ยวกับเรื่องราคาข้าวให้กับชาวนานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ข่าวดีของเราอีกเรื่องนึงก็คือ ต้องถามว่าวันนี้คุณมีอะไรให้กับตัวเองหรือยังถ้าเรามีอะไรให้กับตัวเองเราจะถือว่าเป็นข่าวดีทุกวันนะแต่ถ้ารู้สึกว่าเราไม่มีหลักประกันอะไรให้กับตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราก็กลัวเหมือนกันนะว่าวันหนึ่งมันมีข่าวร้ายที่ว่าเวลาเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วคนข้างหลังเขาจะอยู่กันอย่างไรเป็นคำถามที่คุณต้องตอบให้ได้นะคะแล้วก็วางแผนเลยว่าแล้วคุณจะทำอย่างไรการทำประกันนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งนะที่จะทำให้แผนชีวิตของคุณเนี่ยนะคะมันไม่สะดุดเวลาที่มันเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะให้คุณทำประกันเถอะแล้วก็แผนของไทยประกันชีวิตสูงวัยไร้กังวลเพื่อผู้สูงอายุเนี่ยนะคะเป็นแผนประกันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเราเอื้อมถึงอ่ะเพราะว่าเบี้ยนะคะต่อวันเนี่ยเริ่มต้นแค่8บาทเท่านั้นเองแล้วที่สำคัญนะเป็นแผนประกันที่คุณจ่ายเบี้ยคงที่ตลอดสัญญาเริ่มเท่าไหร่จ่ายแบบนี้ไปจนครบสัญญาเลยนะคะถ้าเกิดคุณเป็นอะไรไปลูกหลานก็จะได้รับผลประโยชน์ไปนะคะแต่ถ้าคุณไม่เป็นอะไรเนี่ยคุณก็ได้เงินก้อนไปใช้จ่ายด้วยนะคะแผนประกันนี้เขาคุ้มครองอะไรบ้างกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะใน2ปีแรกนะคะก็รับสูงสุดที่
ค่ะ
1,200,000 บาทค่ะแล้วเบี้ยที่ชำระมาแล้วเนี่ยเขาบวกเพิ่มให้อีก 10% ของเบี้ยดังกล่าวด้วยทีนี้ถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุใน2ปีแรกก็รับสูงสุดนะคะที่ 600,000 บาทแล้วเบี้ยที่ชำระมาแล้วเนี่ยก็บวกเพิ่มให้อีก 10% ของเบี้ยดังกล่าวค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าคุณเสียชีวิตจากสาเหตุอื่นอันนี้ตั้งแต่ปีที่3ขึ้นไปนะคะก็รับสูงสุดที่ 300,000 บาทแต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลยอยู่ครบสัญญานะคะคุณมีเงินก้อนไว้ใช้จ่ายแน่นอนค่ะรับสูงสุดที่ 450,000 บาทเห็นไหมคะว่าเป็นแผนประกันชีวิตที่ครอบคลุมจริงๆนะคะถ้าสนใจโทรได้ที่เบอร์นี้นะคะ 022014363 ค่ะ
สมัครง่ายๆนะคะ สมัครได้ตั้งแต่อายุ 50 ถึง 75 ปีเลยค่ะ ถึงแม้จะอายุมากก็สมัครได้นะคะ เพราะว่าไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพด้วย คุณพ่อคุณแม่จะสมัครเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้ลูกหลานสมัครให้ก็ได้ค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งไม่ควรประมาทกับชีวิตนะคะ สร้างมรดกไว้ให้กับคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ดีกว่าค่ะ โทรสอบถามข้อมูลก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมให้ข้อมูลอยู่แล้ว คุณอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะ โทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ 022014363 ย้ำนะคะ 022014363 ควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของคุณผู้ฟังค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปติดตามสภาพอากาศ
ค่ะ
จากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะมาเช็คสภาพอากาศกันค่ะว่าตอนนี้หนาวกันไปถึงไหนแล้วนะคะ
อืมค่ะ
สายตรงจากห้องพยากรณ์ กรมอุตุนิยมวิทยา
สายจากคุณธนินทร์ถือขุนทศนักอุตุนิยมวิทยาปฏิบัติการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นสวัสดีค่ะคุณธนินทร์คะ
ครับผมสวัสดีครับ
ช่วงนี้อุณหภูมิก็ลดลงต่อเนื่องเลยในพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนมากสุดนี่จะไปอยู่ทางโซนภาคอีสานใช่ไหมคะ
ครับผมก็เป็นของโซนภาคอีสานนะครับที่จะเป็นเจอลมหนาวก่อนนะครับ
ค่ะวันนี้ลดลงอยู่ที่กี่องศาคะในโซนภาคอีสาน
ครับผม ก็ภาคอีสานนะครับก็มากสุดก็จะอยู่ประมาณ4-6องศาเซลเซียสครับผม
โอ้เกินจาก5 องศาไปนะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าน่าจะถึง5องศานี่ลงไปได้ถึง6องศาเลยใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ ใช่ครับผมหักลงเยอะอยู่ครับเพราะว่าผมเห็นตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วครับว่ามันจะหักช่วงนี้ครับผมถ้ามีลมหนาวแล้วอุณหภูมิลดลงเข้ามาครับช่วงแรกก็จะมีลมก่อนครับผม
ส่วนภาคอื่นๆล่ะคะเฉลี่ยวันนี้จะลงกันสักมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ไล่มาตั้งแต่ตอนบนเลยนะครับภาคเหนือเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิลดลงประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คุยกันไปแล้วนะครับ 4-6 ในส่วนของภาคกลางนะครับก็จะอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาก็เท่ากับภาคเหนือนะครับส่วนภาคตะวันออกก็เหมือนกันนะครับลดลง 2-4 องศาเซลเซียสในส่วนของภาคใต้ลดลงเล็กน้อยครับ 1-3 องศานะครับในส่วนของฝั่งตะวันออกส่วนของฝั่งตะวันตกเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางอุณหภูมินะเท่าไหร่นะครับผม
ค่ะประชาชนบอกว่าโอ้ยรอบนี้จะลดลงสักเท่าไหร่เชียวเดี๋ยวก็กลับมาร้อนอีกน่าจะเย็นๆหนาวๆเนี่ยไปได้ยาวๆเนี่ยถึงวันที่เท่าไหร่คะ
ครับ เท่าที่ผมดูในส่วนของภาคอีสานหรือประเทศไทยตอนบนนะครับก็มันจะไปลงต่ำสุดในช่วงของวันที่9วันที่10นะครับผมหลังจากนี้ไปอุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้เองเนี่ยในส่วนของภาคอีสานตอนบนเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณจังหวัดนครพนมนะครับอุณหภูมิให้ไว้ต่ำสุดสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็คือช่วงใกล้เช้าก็คือ9องศาสำหรับวันพรุ่งนี้คาดว่าจะแตะเลขตัวเดียวครับแล้วก็จะอยู่แช่จนถึงต่ำจนถึงช่วงต่ำสุดก็คือวันที่9วันที่10นะครับหลังจากนั้นเนี่ยอุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ยังหนาวเย็นได้อยู่นะครับจนถึงนู่นแหละครับช่วงวันที่14
ค่ะ
15เป็นต้นไปนี่แหละครับอุณหภูมิมันถึงจะกลับมาอุ่นขึ้น
ค่ะแปลว่าพีคๆหนาวเลยเนี่ยก็น่าจะไป9กับ10ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม8 9 10ครับซึ่ง9กับ10เนี่ยมันให้ต่ำสุดเลย
ส่วนภาคใต้ฝนที่เขาว่าฝนเพิ่มเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเพิ่มขนาดที่ว่าทำให้เกิดน้ำท่วมหนักๆนะ
ถ้าภาคประเทศไทยตอนบนมีลมแรงใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันพัดแรงใช่ไหมครับมันก็จะนำความชื้นเข้ามาซึ่งในส่วนของภาคใต้เนี่ยมีฝนเพิ่มมาเป็นแค่ร้อยละในส่วนของภาคตะวันออกก็แค่20-40ครับแล้วก็ตะวันตกก็จะ20-30เองครับผมก็ไม่เยอะครับ
นี่คือสภาพอากาศโดยรวมของวันนี้นะคะขอบคุณนะคะคุณธนินทร์ถือคุณทศนักอุตุนิยมวิทยาปฏิบัติการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ค่ะ
ภาคอีสานนี่อุณหภูมิจากเดิมที่คาดกันนะว่าน่าจะลงไปได้ถึง5องศาเซลเซียส
ค่ะ
อย่างวันนี้ก็ลงไปถึง6องศาเซลเซียส
อืม
โอ้ลงไปได้อีกนะแต่เขาบอกว่าพีคๆจริงๆนะหนาวพีคๆจริงๆนะในรอบนี้นะจะเป็นวันที่9วันที่10นะคะทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนเลยนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อุณหภูมิที่ลดลงฮวบกว่าภาคอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นภาคอีสานส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกก็ลงพอๆกันนั่นแหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีโอกาสนะอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ16 17 18
อืม
ประมาณนี้แหละนะคะก็อากาศก็เย็นสบาย
ค่ะ ค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะเมื่อลมหนาวแรงขึ้นก็ จะทำให้ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะคะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยแต่ว่าฝนที่จะตกหนักมากๆจริงๆเนี่ยนะคะจะอยู่ช่วงประมาณ12-15มกราคมค่ะ
พื้นที่น่าจะเป็นพื้นที่ของภาคใต้ตอนล่างที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นหน่อยนึงนะคะก็ภาคใต้ตอนล่างก็จะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะแต่ก็ไม่ได้ฝนแรงขนาดต้องเกิดอุทกภัยอันนั้นไม่ใช่มันผ่านเราผ่านจุดตรงนั้นมาแล้วนะคะตอนนี้ก็จะตกประมาณนี้แหละนะคะก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมาก
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
ทีเนี้ยวันนี้เราไปเช็คอุณหภูมิกันสักนิดนึงขึ้นดอยไปเลยที่ยอดดอยอินทนนท์นะยอดดอยอินทนนท์วันนี้นะเขาบอกว่าอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าหนาวจัด
ค่ะ
อุณหภูมิยอดหญ้าเนี่ยทุบสถิติแล้วนะ
อืม
เอาที่ยอดดอยอินทนนท์ก่อน
ใช่
ยอดดอยอินทนนท์เนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะอยู่ที่2องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิยอดหญ้าเนี่ยวัดได้ลบ 6.1 องศาเซลเซียส้
โอ -6
ใช่จุดที่จะไปชมวิว
ค่ะ กิ่วแม่ปาน
ค่ะ
นะคะอุทยานแห่งชาติ อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยนะคะ4องศาเซลเซียสส่วนที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด7องศาเซลเซียสค่ะ
ค่ะแล้วก็มีการคาดการณ์กันนะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพื้นที่ของภาคอีสานเนี่ยโดยเฉพาะแถวนครพนมเนี่ยอาจจะลงไปที่9องศาเซลเซียส
ค่ะ ค่ะ
พื้นราบนะคะพื้นราบแต่เลขตัวเดียวแล้วค่ะสำหรับภาคอีสานนะคะเรียกว่ารอบนี้ก็ได้ใจอยู่นะ
ค่ะ ใช่
สำหรับคนที่อยู่ทางโซนอีสานนะคะ
ค่ะ
อ่ะในขณะเดียวกันเรามาเช็คเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงสักหน่อยนึงแล้วกันนะคุณอรณิชา
ค่ะก็ ภาคกลาง 6 จังหวัดนะคะรวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะเตือนเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงนะคะที่จังหวัดปทุมธานีค่ะก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะคะและอำเภอสามโคกจังหวัดนนทบุรีอำเภอเมืองอำเภอปากเกร็ดค่ะและอำเภอบางกรวยจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะคะเฝ้าระวังที่อำเภอบางเลนอำเภอนครชัยศรีและอำเภอสามพรานค่ะ สมุทรสาครนะคะเฝ้าระวังทุกอำเภอเลยนะคะสมุทรสงครามค่ะที่อำเภอเมืองและจังหวัดสมุทรปราการนะคะที่อำเภอเมืองนะคะอำเภอพระสมุทรเจดีย์พระประแดงนะคะและอำเภอบางบ่อ
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นนะคะฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ของภาคกลางเนี่ยเมื่อวานวันที่5วันนี้วันที่6นะคะวันนี้ค่าฝุ่นเยอะกว่าเมื่อวาน
ค่ะ อืม
ทีนี้เราจะมาเจาะกันที่พื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็มีสัก
ค่ะ
อยู่3จุดนะคะที่ถือว่าค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยอยู่ในโซนสีส้ม
ใช่ค่ะ
คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
เขตปทุมวันนะคะหน้าห้างสามย่านมิตรทาวน์วัดนี้นะคะวัดได้ 45.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจุดที่2ค่ะเขตจตุจักรนะคะบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วัดได้ 40.9 ค่ะ พื้นที่ที่3นะคะเขตสาทรสี่แยกหน้าสำนักงานเขตสาทรซอยถนนเส้นหลุยนะคะวัดได้ 38.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ก็ดูแลตัวเองสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ค่ะ
คือถ้าเรารู้ว่าเราไม่ค่อยแข็งแรงมากออกไปไหนเนี่ยนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็สวมหน้ากากกันฝุ่นสักหน่อยนึงนะคะก็เขาก็บอกอยู่ว่ามันเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ สถานการณ์ของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
อืม
เขาก็สรุปกันคือ ยอดของวันนี้ก็คือเขาจะสรุปของเมื่อวานใช่ไหมคะและเพื่อให้เรามารายงานวันนี้
ค่ะใช่ ค่ะ
ว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์ที่เฝ้าระวังเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตมีผู้บาดเจ็บเนี่ยมีความสูญเสียกันไปอยู่ในระดับไหนแล้วนะคะ
ค่ะก็อุบัติเหตุเนี่ย175 ครั้งนะคะบาดเจ็บ174 คนเสียชีวิต27 รายค่ะ
อันนี้เป็นของเมื่อวันที่4อันนี้คือวันที่4มกราคมแค่วันเดียวนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าสะสม 6วันนะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม 6 วันนะคะอุบัติเหตุรวมเนี่ย 1,364 ครั้ง บาดเจ็บนะคะ 1,313 คน และเสียชีวิต 241 รายค่ะ
เพราะฉะนั้นขับรถก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะแล้วเขาบอกว่าที่เกิดอุบัติเหตุเยอะๆเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ามาจากการที่คุณเมาแล้วก็ขับด้วย
ใช่ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมาแล้วรับผิดชอบ ต่อสังคมสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ่ะไหนๆเราก็ต้องจะไปเลือกตั้งกันแล้วนะเราก็ย้ำสักนิดหนึ่งแล้วกันเรื่องของบัตรที่เราจะต้องใช้ในการเลือกตั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมี 3 สีด้วยกันนะคะ สีเขียวเนี่ยเลือกสสแบบรายชื่อก็คือเลือกคนนะคะ บัตรสีชมพูจะเป็นเลือกพรรคหรือว่าเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ ส่วนบัตรสีเหลืองเป็นการเลือกประชามติว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่คุณไปถึงคูหาเลือกตั้งเนี่ยนะ คุณไปที่กระดานที่บอร์ดก่อนนะเขาให้คุณไปเช็คชื่อนะคะ
ค่ะ
ว่าคุณอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่อ่ะ พอคุณดูเรียบร้อยเรียบนะคะ คุณก็ถือบัตรประชาชนเนี่ยแหละไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ของเขานะคะ
ค่ะ
ในเขตเลือกตั้งนั่นแหละ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะให้บัตรของคุณมา2ใบอ่ะ บัตรสีเขียวกับบัตรสีชมพูอ่ะ เราก็ถือบัตร2ใบเนี่ยเข้าไปในคูหาเลือกตั้งไปกาซะให้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ไปหย่อนลงในหีบเลือกตั้ง เสร็จแล้วก็เดินต่อไปเพื่อไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าเราละพร้อมละที่จะเลือกนะคะ
ค่ะ
ที่จะลงประชามติที่เขาจะลงกันก็คือเห็นด้วยหรือไม่กับการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เออ
มันมีแค่2ช่องเองเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแค่นั้นนะคะคุณก็รับบัตรสีเหลืองไปแล้วคุณก็ไปกานะคะ
ค่ะ
ตามความคิดเห็นของคุณนั่นแหละ เสร็จแล้วก็เอาไปหย่อนไว้ในหีบที่เขาจัดไว้ให้
อา
เสร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วก็กลับบ้านไปเลยนะคะ
ค่ะ
คุณอย่าไปไลฟ์สดคุณ
ครบขั้นตอนแล้ว
<laughs> คุณอย่าไปไลฟ์สด คุณอย่าไปทำอะไรที่มันเป็นการชี้นำคนอื่นที่เขากำลังจะเข้าไปเลือกต่อ
เออค่ะ
มันจะผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะอ่ะอันนี้มันจะส่อเจตนา ถึงคุณจะบอกไม่เจตนา แต่การกระทำของคุณมันส่อเจตนาไง เดี๋ยวมันจะวุ่นวาย
ค่ะ
มันจะได้จบๆ แล้วก็จะได้รู้สักทีว่าใครจะได้ขึ้นเป็นรัฐบาล อย่าไปทำให้มันช้า
ค่ะ
นะคะ
นี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะคะ ในช่วงของรู้ทันข่าวก้าวทันภัย วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวขอส่งท้ายไปกับ Report Short News นะคะ ดิฉันอรณิชา สุทธิลังชัยกุล
ดิฉันไลล่าสารวงศ์ค่ะ
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ